มาอุ้ยโดนชอบมาในทีวีดีโอในกดิมาใครนี้ข YouTube, เขานั่งฮิตยูทูบเฟซบุ๊กเนี่ยเนาะมันตัดดีตัดดีดพ่นกฎหมายของยูทูบเนี่ยไ,ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับน้ะนะนองหยาบจี้จีข้ขะสำหรับตัวคขะเดะมิด,ด,ดมาก็ถึงอีเดียกันเนาะอย่าว่าไปพ่นกฎหมายกฎหมายยัง YouTube ยูทูบมาตัวยังเหมือนคขะ อนันบบน,น,นี้กันเหรออีทมาก็ระดังถึงอีติบบตโดยจมันค่ะบูติตามุูติตามไม่มีหาอันไอ้ไม่ใช่ขับปากไปเนาะนง่อยัาตีค่ะต่อตัวไดผ่านนี่ไม่ใช่ใจเรื่องง่ายๆค่ะเนาะนี่ค่ะ ตรงคลิปวิดีโอเนี่ยโดใช้เร่งง่ายง่ายเลยครับเนี่ยครณจะจามีกักนอะไแกันเนาะถือผ่านเย่วฟองก็อย่าลืมหมอกกันในคอมเมนต์ด้วยเนาะนคะครับไปไปดิไปได้จิตจามาาครับก็เข้าครับจิตจามขาเลยเนาะ นะะี่ครับตือช่องครับตือช่อง YouTube ไต้น,ะะนี่ครับเนาะเคปฝากติดตามด้วยนะคระับฝากโฟโลอว์บอลยินขอนอนได้ก็ขอนครเฮยตีผ่าน,นยากก็เล่าให้ชูกันฟังหน่อยนะครับนะะี่ครับตือช่องครับ อย่าลืมกดติดตามมันพ่อง,งนะก็ขเขามามาตุยจำกันว่าการฮือ้อเจผ่านกฎหมายของยูทูบอันนี้ค่ะเนาะข้างล่างนี้ครับเนาะเนะีน่ยกดติดตามให้มีหนึ่งงแล้วก็โจมองหนึ่งสี่พันจมองน,นคะครับจ่องเจี๊เปิดรายรายเงินครับเนาะ ผมไปผ่นโคตรแน่ๆไปไล่คเนาะไม่ะโอโ